อ่ะได้เวลาแสดงธรรม ขอกราบคารวะพ่อท่าน หมู่สงฆ์ทุกรูปครับ อ่ะเจริญธรรมชาวไผ่สลีพวกเรา อ่าจำพรรษามาก็สามอาทิตย์แล้ว <laughs> เดี๋ยว วันพระหน้าก็เป็นได้เดือนนะ ก็ลุยงานมาโอ้ ลุยงานมาไม่ได้ ลงทำวัดอะไรขาดแคลนเมื่อย <laughs> จนจะสำเร็จแล้วงานนะ แท่งหกถังนี่ล้างเสร็จแล้วล้างเสร็จ ก็ ต่อ น้ำเสร็จเมื่อวานเอาน้ำเข้าโอ้เร็ว นะยังมี ใครว่างๆพวกงานพวกงานก็ยังมีอีกถมท่ออ่า ท่อพีอีตรงนู้นมันน้ำมันท่วมมันถมไม่ได้ <laughs> ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะแล้วก็ พี วี ซี ทางนู้น อ่าแล้วก็ พี วี ซี ตรงนี้อ่าอาจจะคุยคุยถมถมมาเอาใครมีเวลาว่างก็ทำเมื่อวานเนี่ยโอ้ ไปช่วยกันสามคน เออแรงงานผู้หญิงเนี่ยโอ้ไวเว้ย อ่าเรายังต่อไม่เสร็จเลย ลากสายไปถมอ้าวมันทำไมดึงไม่มา <laughs> ไหนแอบถมแล้ว ต้องเริ่มใหม่อ้าวเราก็งานของเราก็ไปเรื่อยๆนี่แหละ ปรับปรุงพัฒนาการไป เป็นจะเป็นผลสำเร็จหรอกงาน ที่เราลองน้ำฝนมาใช้นะ ก็ นี่นี้ก็ยังอยู่ที่จะเทฐาน เทฐานวางถัง ที่ศาลาใหญ่ศาลาใหญ่มันเป็นรางน้ำที่ อาคารมันใหญ่ฝนตกมามันไหลแป๊บเดียวก็เต็มแป๊บเดียวก็เต็มนะ อาคารศาลาใหญ่เนี่ย แต่มีแท่งน้ำเพิ่มนะสัก หกถังก็ดี <coughs> เพิ่มหกถังปริมาตรน้ำก็สามร้อยห้าสิบคิวรวมทั้งหมด <laughs> สามร้อยห้าสิบคิวเนี่ยเราจะใช้น้ำฝนกัน ไปตลอด นะตลอดปีแต่ขอให้ฝนมันตกนะฝนตกก็จะ แต่ตอนนี้สต็อกได้ตั้งสองร้อยกว่าคิวแล้ว ตลอดปีแน่นอนนะอ่าอันนี้เป็นเรื่องของพวกเราที่ ช่วยกันทำงานพัฒนา นะส่วนอื่นๆก็คง ไม่ยากหรอกอ่า เคลียร์สถานที่พักของฝ่ายหญิงนั่นนะ ห้องน้ำห้องท่านะ ได้เห็นชาวบ้านอะไรคุณอะไรคุณ แสงศูนย์ แสงศูนย์ไปนอนในบ้านนั่นนะ โอ้อยากต่อน้ำฝนไปใช้ว่างั้นเนี่ยเอาต่อเดี๋ยวผ่านคณะกรรมการก่อน อ่า ต่อไม่ยากหรอกซื้อ พี อี มาก็ลากไปเลย ต่อไปบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้นนะบ้านไหนไม่อยู่ไม่ต้องต่อ <laughs> บ้านไหนอยู่ก็ต่อนะบ้านทางนี้ใครจะใช้ก็ต่อเอา ผู้บริการต่อน้ำฝนก็คือตอนนี้ท่านจนแจ้งโอ้ช่วยบริการ เอาดีเราก็อยู่กันไม่กี่คน สงบและอบอุ่นนะอยู่กันไม่มาก การมีน้ำมีไฟ มีอาหาร ที่สะอาดไม่มีสารพิษนะ แล้วก็มีความคิดที่เป็นเอกภาพนะความคิดที่เป็นไปตามกันได้ความคิดแตกต่างกันได้ แต่จูนกันได้ มันประชุมกันเนืองนิดนะ การประชุมคือการจูนทิฏฐินี่เป็นระบบระบบรัฐศาสตร์ นะรักสามัคคีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลย รักษารู้รักสามัคคี มันประชุมกันเมืองนิดรัชวีตีไม่แตก <laughs> สงฆ์ก็เหมือนกันสงฆ์ก็มันประชุมกันเนืองนิด พัฒนาการปฏิบัติไปด้วยนะ แล้วรู้สึกว่าเรามี ธรรมะพ่อท่านฟังเนาะตามสายใช่ไหม ฟังตั้งแต่ตอนเย็น ตอนทำวัดเช้า แล้วก็มาตอนเช้าเองเนี่ยเอา ธรรมะสองคืออะไรรู้ไหมธรรมะสอง <laughs> ธรรมะหนึ่งธรรมะสอง ธรรมะสองก็ต้องอ่านเวทนา เวทนาหมายถึงความรู้สึก มีรูปกระทบรูป รูปมันมีรูปนอกรูปในนะ รูปนอกกระทบทางตาเห็นนอกเห็นทางนะเห็นอาหาร เห็นผักบุ้งเห็นน้ำพริกอะไรพวกนี้รูปนอก <laughs> รูปในก็รูปความนึกคิดนะ คิดไปก็เศร้าไป คิดอดีต คิดอดีตไม่พอใจ ก็เป็น ไปค้างอยู่เป็นรูปในที่ค้างอยู่ นะ ส่วนหู หูก็ฟัง เสียงเสียงกระทบหูแล้วเกิดรูปนะ ได้ฟังข่าวว่าเขมรมันไม่หยุดยิง ทีนี้เวทนามันเกิดแล้วมึงนะมึงนะมึงนะ <laughs> เขมรเนี่ยมันเลวมากอะไรมันจะไปนั่นคือมันจะเป็นไปสามไปสี่แล้ว สามก็คือสังขาร ปรุงแต่งเป็นเรื่อง รูป ความรู้สึก เวทนาความรู้สึกรู้สึกชอบรู้สึกชัง รู้สึกอึดอัดรู้สึกเศร้าหมองรู้สึกหามหาม สายโทสะนี่หามหาม สายโกรธสายโทสะเนี่ย เห็นช้างตัวเท่าหมูอยากจะกระทืบช้างนะ <laughs> สายโทสะ สายราคะก็อะไรอาวรณ์ ไม่อยากสูญเสีย นึกถึงเหงา อะไรอาวรณ์นะ แล้วก็อะไร รู้สึกปลื้มเปรมอะไรพวกนี้แหละมันเป็นสายๆอยู่ พวกสายๆนี่เป็นเรื่องจิตเป็นเรื่องเวทนา คนเรามีขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่พาทุกข์หรือสุข มันจะทุกข์จะสุขก็อยู่ที่เรามีปัญญาแยกแยะนะ รูป เวทนาเวทนาเวทนาเป็นความรู้สึก ความรู้สึกเฉยๆว่างๆก็เป็นอุเบกขาเวทนา ความรู้สึกโกรธก็เป็นทุกข์ก็เวทนาเพราะโกรธ ความรู้สึกโลภรู้สึกอยากได้อยากมีอยากเป็นตัณหาครอบงำนั่นก็เป็นเวทนาก็เป็นทุกข์ มีโลภมีโกรธมีราคะมีโทสะมันคู่กันพวกนี้เป็นพลังพลังงาน รูปเวทนา แล้วสัญญาก็ตัวกำหนดรู้ตัวสัญญา ถ้าสัญญาเรามีปัญญาสัญญาตามล้างสัญญา กำหนดรู้สัญญาสัญญาวิปลาสหรือสัญญา สัญญาวิปลาสมันมีนะสัญญาให้เกิดกามให้ก็วิปลาสนะกระทั่งที่มันไม่จริง สัญญาสรรหาความอร่อยทางลิ้น อยากจะเสพรูปทางตานะ เสพรสทางลิ้นอะไรพวกนี้ก็มีสัญญาสัญญา เมื่อสัญญาแล้วก็มีสังขาร สังขารก็ปรุงแต่งนึกคิดเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ หาเหตุหาผลเข้าข้างกิเลสอย่างง้นอย่างนี้นั่นก็สังขารมาร เพราะเกิดจากสัญญาวิปลาส สัญญาวิปลาสมันขึ้นมา โอ้วันนี้ทำไมจะได้ กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอ่า นี่สัญญาอะไรสัญญาว่าจะได้กินผัดหมี่ร้อนๆนั่นน่ะสัญญามันสัญญาวิปลาส มันจะอร่อยชุ่มชื่นจิตใจจะชุ่มชื่นมันจะสุข นั่นคือสัญญาวิปลาส แต่มันไม่จริงแต่มันมีจริงมันมีจริงอยู่ที่มีอวิชชาก็มีจริง สร้างเรื่องนู้นสร้างเรื่องนี้ แล้วก็ติดยึด สมใจที่กำหนดหมายไว้ก็ว่าสุข ไม่สมใจก็ว่าทุกข์นะก็มีนี่คือธรรมะสอง ธรรมะสองคือเวทนา ทุกขเวทนาสุขเวทนา นี่คุยนี่นี่อันมาก็ฟังฟังนะก็พอท่านอาจจะไม่พูดแบบนี้แหละเข้าๆลัดๆ <laughs> ขยายขยาย แต่ถ้ามีถ้ามีฌาน มีญาณอย่างรู้จิต แล้วก็มีกำหนดเพ่งเผา แยกแยะ ว่ามันจริงหรือไม่จริง ความอร่อยมันเที่ยงไหมความอร่อยมันจริงไหม ความอร่อย มันไม่จริง มันเป็นสัญญาปลอม <laughs> ความสุขที่สมใจ ได้สนองอารมณ์เสวยอารมณ์ มันก็ไม่จริง มันปลอมสัญญาปลอมนะ แต่ความทุกข์นะ ความทุกข์มันก็ไม่เที่ยงถ้าทุกข์จากสัญญาปลอมจากสัญญาวิปลาส มันก็ไม่เที่ยงมันไม่ได้ทุกข์ตลอดไป นะถ้าทุกข์ตลอดไปแล้วมันเป็นบ้ากันบ้าตายกันทุกคนแล้ว <laughs> มันก็คลายมันก็เกิดขึ้นในช่วงที่มันกระทบผัสสะ จากตาจากหูจากรูปจากรสจากกลิ่นจากเสียงพวกนี้ ไม่มีสัญญาเข้าไปล้างสัญญาวิปลาส อ่า แล้วก็ไม่อ่านเวทนาไม่ออกเวทนาหมายความรู้สึกนะ ถ้า ความเจ็บปวดทุกข์เพราะมีดบาดมือ ทุกข์เพราะปวดเมื่อยมันยืนนานหรือทำงานเมื่อยไปมันก็มีทุกข์ขันเนี่ยเป็นธรรมดา อ่าทุกขันธรรมดา แต่ทุกทุกข์เพราะสัญญามันวิปลาสเนี่ยมันยึด นะ ถึงเวลากินแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ได้กินข้าวเนี่ยมันเที่ยงวันแล้วสัญญามันคิดนะ โอ้ยหิวจะเป็นลมเป็นแล้งมันเป็นนะสัญญามันมีอุปทานจิต <laughs> มันเป็นได้ สัญญาปลอมมันเป็นได้อ่า แต่คนมันดับสัญญาได้มันก็เฉย อ่าสามวันไม่ได้กินข้าวก็เฉยนั่นก็ได้นั่นคือมันอยู่ขึ้นอยู่ที่สัญญา สัญญาวิปลาสแล้วก็มีความเวทนาฐานจิตมันอ่อนปัญญาไม่มี ไม่เห็นความจริงละล้างไม่ได้ แต่ความทุกข์มันมีความทุกข์มันมีการอ่อนเพลีย เออรวมรู้สึกหิวมันก็มีเพราะมัน มันได้กับเวลากำหนดสัญญามันมีแต่สัญญาดับเปลี่ยนได้เปลี่ยน เหมือนคนที่ มันไปสัญญาติดเหล้าติดบุหรี่ ติดยาบ้า จิตมันก็อ่อนแอเพราะมันติดมันโหยเนี่ยมันก็มันก็ติดยึดเป็นนี่คืออุปทานจิต จิตเป็นวิปลาสสัญญาวิปลาส ถ้ามันไม่ได้มาสนองตามที่ต้องการก็โหยหาโหยหามันจนลงแดงก็เรียกว่าลงแดงโหยหากระสับกระส่าย แล้วจิตมันก็มีอำนาจเป็นมายาเกิดคลั่งได้ เกิดบ้าบ้าบอๆได้ เกิดประชดประชันได้เกิดเกิดเป็น อ่า มันเป็น ระบบอะไรอ่ะพวกที่มันติดเป็นภพเนี่ยภพของจิตเนี่ย พวกทำตบะโอ้มันก็ทำบ้าๆบอๆได้ตบะ ก็ยิ่งมันทุกข์นะแต่มันสมใจทุกข์ แต่มันเห็นทุกข์เป็น จะอยากพ้นทุกข์เห็นทุกข์มันจะต้อง เออกูจะต้องทำอย่างนี้แหละอ่า นักบวชมากูจะต้องเข่งเว้ย กูยังเดินจาริกเว้ย <laughs> อ่าไม่ต้องนอนด้วยเนสัญชินั่งหลับเอามีสติมันก็ทำได้เท่านั้นแหละ แต่มันทรมานตนไหมล่ะเท่านั้นเองอ่า แล้วมันลดกิเลสตัวไหนล่ะอ่าแล้วมันพ้นทุกข์ได้อย่างไร <laughs> พ้นเพราะมันทำทำตบะมันก็ทำได้เก่งกล้าได้ ไอ้พวกซาดิสอ่า อะไรพวกนี้เป็นอัตตะเป็นอัตตาเนี่ยภพของอัตตามันเป็นได้อ่า ทีนี้ธรรมะสองก็ ไปจากหนึ่ง นะ หนึ่งก็ไปหาศูนย์มันมีที่พ่อท่านตั้งเลขไงนะอ่า คือเอกคตาจิตนี่คือหนึ่ง รู้โพลงโล่งนะหนึ่งนี่นิ่งเลยนะอ่า เป็นกลางกลางใจเป็นกลางกลางนิ่งๆนะอ่า พอมันกระทบพับมันจะเกิดชอบ อ่า ชอบมันเป็นธรรมะสองแล้วเกิดไม่ชอบก็เป็นธรรมะสองอ่านตัวสอง อ่านตัวสองนั่นแหละอ่านเวทนาอ่านตัวสอง อ่าต้องอ่านตาม แล้วก็กลับมาหาหนึ่ง <laughs> กลับอ่าอย่าไปสาม อย่าไปสามสี่ห้าอ่าสามสี่ห้าเป็นเลขะมันไม่จบ ไม่จบไม่สิ้นมันจะไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เอ่อเพราะเหตุอันนี้เป็นปัจจัยอย่างนี้เพราะอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้มันจะไปสามสี่ห้านั่นเป็นตัณหาเป็นอุปทาน ไม่มีสัญญา ให้ชัดเจนว่ามันจริงหรือไม่จริงอ่า มันทุกข์หรือสุขอะไรพวกนี้แต่มันก็อยากได้สุขนะก็เป็นภพแห่ง อัตตาเป็นภพแห่งกามอย่างเงี้ย อ่ามันก็หยุดไม่ได้เพราะตัวพลังนั้นมันดันไป <laughs> มันดันไป อ่าดันไปก็ไปสามไปสี่ไปห้า ไปเรื่อยๆจนไม่จบอ่าเป็น ทีนี้ขัดเกลา อ่าเริ่มมีปัญญารู้ถ้ามีหนึ่งเนี่ย ถ้ามีหนึ่งแล้วมันไม่ให้ไปสามไปสี่ เรียนรู้ตัวสอง ต้องเรียนรู้ตัวไปผัสสะนะไปกระทบตาหูจมูกลิ้นกายแล้วเรียนรู้แล้วอ่าน อ่านด้วยญาณญาณอย่างรู้จิตอย่างรู้จิต เออมันมีอาการอารมณ์อ่านเวทนา แล้วก็อ่านสัญญา ก็สัญญาไปล้างสัญญา เคยอ่านคนคืออะไรไหม <laughs> คนคืออะไรพ่ออธิบายไว้ สัญญาจิตนั่นแหละแล้วก็ตามรู้สัญญามันสัญญากำหนดเรื่องอะไร แล้วไปรู้อะไร สัญญานั้นมันจริงไหมจะทำสัญญาให้แจ้ง สัญญาไปล้างสัญญา ให้มันสิ้นให้มันสิ้นเนวสัญญา สัญญาความอร่อย ความอร่อยมันมีจริงไหม เวลามันอิ่มแล้วมันก็ไม่อร่อย <laughs> แต่ก่อนฝึกปฏิบัติกันที่แดนอโศก กินข้าวต้องมีสติต้องมีสติตั้งแต่เริ่มจะหยิบจะจับนั่นแหละสัญญาอย่างไรจับมาอย่างไร สัญญาว่าเป็นรสอะไร เห็นรูปเห็นรูปอาหารเนี่ยสัญญาเป็นรสอะไร เห็นเกลือก็เอารสมันเค็มเห็นพริกก็รสมันก็สัญญาว่ารสมันเผ็ดเหมือนกัน <laughs> สัญญามันรู้หมดแล้วแหละ แต่สัญญานั้นน่ะเราจะเอามาประกอบ มาสังขารปรุงแต่ง จะได้รสนัวรสกลมกล่อมเพื่อจะเสวยอารมณ์อันนั้นเป็นภพของกามที่เกิดจากอาหาร อันนี้สัญญาเขาไปล้าง ควรจะตามไหม ควรจะทำตามสัญญานั้นไหมถ้าทำตามสัญญานั้นก็เป็นโลกี จะให้โลกีมันโตขึ้นหรือจะดับสัญญานั้นแล้วก็หาเหตุหาผลล้าง <laughs> ล้างเห็นความไม่เที่ยงหรอก อย่าไปยึดไปเกาะนะแต่ทีนี้ จะแยกยังไงแยกยังไงทีนี้ รสอาหารมันมีอยู่แล้วใช่ไหม รสอาหารก็มีเปรี้ยวมีหวานมีมันมีเผ็ด นั่นรสอาหาร แต่รสอาหารก็มามาบริโภคเอาเข้าลิ้นเอาเข้าปากจะเคี้ยวจะกลืนมีสติรู้เต็มอยู่ แยกตรงที่รสของจิตเนี่ย รสอาหารก็สักว่ารสอาหาร ไม่ใช่ไปทำอาหารให้มันจืดมันชืดอะไรพวกนี้ รสของจิตรสของจิตที่มันเป็นอารมณ์ แล้วไปสัญญาว่าจะเอารสชาติของอาหารมาสนองอารมณ์ อันนี้แหละเกิดสุขเวทนา เป็นเป็นเป็นเวทนาปลอม <laughs> เวทนาปลอม แล้วคนก็ไปหลงไหลอยู่กับเวทนาปลอมก็ดิ้นรนหาอยู่ตลอดกาล เกิดไปสังขารเสวยอารมณ์แล้วก็ซับซาบไว้เป็นอุปทานอุปทายรูปอุปทายจิต อุปทานก็ฝังไว้ กำหนดฝังไว้เอออันนี้แหละ <laughs> ทีหลังก็โหยหาโอ้ยทำไมไม่ได้อาหารอันนั้นมาเนาะเออ นี่ไปติดเหมือนในที่เขายกตัวอย่าง ร้านก๋วยเตี๋ยวโกฮับอะไรนะ <laughs> หนังสือค่าอย่างไรที่สังคมควรนิยม ก๋วยเตี๋ยวโกฮับรังสิตก๋วยเตี๋ยวโกฮับเจ้าเก่า ต้องก๋วยเตี๋ยวโกฮับ ร้านนั้นนะต้องร้านเก่านะ ร้านใหม่นี่ไม่มั่นใจว่ามันรสชาติจะอย่างนั้นอย่างนั้นนะ <laughs> พอหิวหิวไปมันสัญญามันไว้แล้วหิวหิวไปมันอร่อยทั้งนั้น <laughs> โอ้ยแล้วก็ติดยึด วันไหนมีเวลาจะมากินอีกอุปทานฝังไว้แล้วจะมากินร้านนี้ร้านอื่นไม่ได้ไว้ใจไม่ได้นั่นนะคือมันติดเป็นภพเป็นชาติ ภพชาติภพเนี่ยแปลมันมันเกาะไว้ มันสัญญากำหนดไว้ ว่าต้องอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นภพของอัตตาเกาะไว้ซ้อนกับกามอยู่ในนั้นย้อนนั่น เสวยอารมณ์ ทีนี้มันตีภพไม่แตกถ้ามีภพแล้วมันก็จะมีตัณหา มีตัณหาก็มี ย้อนถึงอดีตว่ามันอร่อยก็สัญญาถึงอนาคต พวกนี้พวกอวิชชา ว่าวันไหนนะสิ้นเดือนเดี๋ยวเงินเดือนออกจะมาฉลองกันอย่างวันนี้นะ วันที่สามสิบเอ็ดนี่เขารับเงินเดือนว่าวันนี้ <laughs> เขาก็กำหนดกันแล้วจะไปห้างไหน จะพา จะพาแฟนไปหากระโปรงแดงสักตัวนะก็ไปแล้ว <laughs> ตามภพตามชาติ ตามภพของกามเขาก็มีสัญญา พอไปเจอกระแดงกระโปรงแดงแปดโอ้ยชื่นใจที่กำหนดไว้นานเป็นสุข ก็ไม่มาใส่กระโดงไอ้กระไอ้ไอ้กระโปรงแดง <laughs> โชว์ สวยฉันสวยฉันสวยฉันสวยเป็นภพตัณหาอุปทาน สิ่งเหล่านี้ก็คือธรรมะสองเป็นโลกีทำให้ทุกข์นั่นแหละ จากเวทนาที่วิปลาส เวทนามันปั้นมันสร้าง แต่อุปทานจิตก็ยึดไว้นะโลกเขาก็ดิ้นรนไปตามตัณหาอุปทาน เพราะมีเวทนาเป็นเหตุนะ แต่พวกเรามาล้างเวทนามาล้างความรู้สึกของโลกี แต่ก็มาได้ความเบาสงบเย็นว่างโล่งโปร่งโอ้โห สุข รสชาติของธรรมะโอ้ มีความสุขก็ติดเป็นภพไว้ก็ดีเป็นภพ แต่เป็นเวทนาที่เป็นล้างเวทนาทางโลกี ก็เวทนาทางสัญญาเวทยิตนิโรธสัญญาดับ สัญญากระทบผัสสะเราสัญญาดับเวทนาดับความรู้สึก ที่มันทุกข์มันสุขแล้วก็ไม่ทุกข์ไม่สุขเฉยๆด้วยปัญญารู้แจ้ง อันนี้เป็นธรรมะไปลงไปหาตัวศูนย์ กระทบผัสสะแล้วไม่ทุกข์ไม่สุข เกิด ไม่ทุกข์ไม่สุขนะโอ้ยชีวิต มันก็เฉยๆว่างๆมันจะเสวยอารมณ์ ชุ่มชื่นเสวยอารมณ์มันแต่ก่อนไม่มีแล้ว เออกามมันก็หายไปนะเออ ไปสัมผัสทางลิ้นทางตาทางจมูกทางอะไรมันก็ เฉยๆควบคุมได้ว่างๆไม่ต้องก็ได้เนี่ยมันก็เป็น ไม่ทุกข์ไม่สุขก็เป็นอนัตตาอนัตตาธรรม นั่นเป็นธรรมะธรรมาอนัตตา แต่ถ้าเป็นอัตตาเกาะเกี่ยว พวกสายนั่งหลับตาเนี่ย เขาไปติดยึด ติดยึดรูปฌาน ติดยึดอากาสา เบาโล่งเหมือนเหาะลอย <laughs> แต่ของพุทธเนี่ย ไม่ไปติดติดไม่ได้ติดอรูปฌานไม่ได้ติดอรูปฌานก็ไม่ถึงนิพพาน ไปติดวิญญาณไปติดธาตุรู้ก็อยากจะรู้ ถ้าดับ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 ไม่ดับทางโลกไม่ต้องคิดทางโลกนั่งหลับตาไปดับดับเรื่องทางโลก แต่มีสติกำหนดรู้ลมหายใจไม่ต้องจิตไม่ต้องแล่นไปไหน อยู่กับลมหายใจเบา สั้นยาวสักหน่อยก็ลมหายใจก็หลุดไปก็อาการก็โล่งโปร่ง เขาก็ไปติดอรูปฌานเลยไม่ เลยรำคาญโลกไม่อยากยุ่งกับโลก <laughs> ไม่เอางานจะเอาแต่เบาๆว่างๆโล่งๆชีวิตเนาะ <laughs> นั่นก็ไปติดภพนั่นก็เป็นติดเหมือนกัน นั่นเป็นอัตตาเขาเลยไปเข้าใจว่านิพพานคืออัตตาพวกนั่งหลับตาเข้าใจเข้าใจนิพพานคืออัตตา แต่ถ้าจริงนิพพานคืออนัตตา ธรรมะก็เป็นอนัตตาธรรมธรรมารมณ์ทุกอย่าง ไม่มีตัวตนเกาะเกี่ยว ถ้าตัวตนเกาะเกี่ยว แต่ตนก็สักแต่ว่าตนอายตนะเนี่ยอายตนะตนะเนี่ยแปลว่าตน ธาตุรู้ที่ผุดขึ้นนั่นรู้เท่าทัน ก็ตนเป็นเพียงสมมุติตัวตนเราจะเป็นเพียงสมมุติ โลกมันมีสมมุติก็อยู่กับสมมุติโลก แต่ไม่ได้ทิ้งสมมุติ แต่รู้รู้สภาวะจิต ที่มันมีกิเลสไม่มีกิเลสรู้สัญญา สัญญาเราวิปลาสหรือไม่วิปลาสสัญญามันรู้แจ้งรู้จริงรู้จบไหมสัญญามันดับเวทนาได้ไหมนะ หรือสัญญามันยังมีเสวยเวทนาเป็นอารมณ์พวกนี้ สัญญาปลอม แต่สัญญาจริงเนี่ยตัวทุกข์เนี่ยมันทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ ทุกข์เลี่ยงไม่ได้มีไหมทั้งสิบอย่างทุกข์สิบอย่างเนี่ยทุกข์เลี่ยงไม่ได้ก็มี ทุกข์ที่เลี่ยงได้เนี่ยเป็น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 สัญญาไม่จริงไม่เที่ยง ไอ้ที่เลี่ยงไม่ได้เนี่ยความ เสื่อมของร่างกายเราความบาดเจ็บความป่วยความอะไรพวกนี้ เออมันก็ทุกข์ร่างกายเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ แต่ใจเรา ไม่ทุกข์ เหมือน โหระโหระคตะสูตรนะ โหโหระคตะสูตร คือ ยิงลูกศร ยิงลูกศรไป ถ้าโลกีเนี่ยมันถูกทั้งสองลูก <laughs> ทุกทั้งกายทุกทั้งใจเจ็บใจเนี่ยเจ็บใจ ไม่พอใจเจ็บใจอึดอัดใจวันนี้ นั้นโดนเวทนาทั้งสองดอก ร่างกายก็ทุกข์ ใจก็ทุกข์ แต่ผู้ถอดรหัส โหรคตะสูตรเนี่ยเอามาพ่อท่านเอามาอธิบายกันมานั่นนะ ผู้ปฏิบัติธรรม มีญาณ ญาณหมายถึงจิตอย่างรู้จิต กระทบผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายแล้วเนี่ย มีเอกคตาจิตมีฌานเพ่งเผา ตื่นใสโพลงรู้เท่าทันสลัดได้เร็วเงี้ย เจ็บใจไม่มีแต่เจ็บกายนี่มีเจ็บเจ็บร่างกายเจ็บป่วยอะไรพวกนี้อันนั้นมันเลี่ยงไม่ได้อันนั้นน่ะ จะต้อง ประคบประหงมด้วยอาหารอะไรพวกนี้ อันนั้นเป็นทุกข์ที่มันเป็นเวทนาจริง แต่ส่วนนึกคิดปรุงปั้น และก็สรรหา ที่เป็นภพตัณหาอุปทานกิเลสจูงนำอันนั้นเป็น เวทนาปลอม <laughs> นี่ธรรมะสอง บทธรรมะสองให้ฟัง เจ็บใจไม่มี มีแต่เจ็บกายนะคือยิงลูกธนูลูกศรถูกได้ดอกเดียว ไม่ถูกทั้งสองดอก นั่นคือผู้ล้างตัณหาอุปทาน แต่ ถ้าปฏิบัติมิจฉาสมาธิ มันไปตกอยู่ในภพ มันก็ไปหมักไว้เฉยๆไปหมักไว้เฉยๆกระทบผัสสะมากๆอ้าวเดี๋ยวขึ้นแล้วระเบิด <laughs> ตะบะแตก <laughs> ตาแดงก่ำออกมาแล้วอ่าก็ไม่พ้นเวทนาสอง ไม่พ้นเวทนาปลอม นะ อ่าวันนี้มัน นี่ได้เวลาเลิกแล้วเนี่ย พูดธรรมะก็พูดไปตามคิดได้ <laughs> ตามภูมิตามได้ฟังพ่อท่านอยู่บ้างเมื่อคืนเช้าก็นอนฟัง เมื่อเช้านี้ก็ฟังอีกเวทนาสองธรรมะสอง ธรรมะเอกคตาคือเลขหนึ่ง จิตเป็นหนึ่งนิ่งอยู่รู้เท่าทันกระทบตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย อ่าน อ่านที่มันจะไปเกาะเกี่ยว ตัวสองอ่านตัวสองแยกแยะตัวสองเนี่ยนะ พอเกิดชอบปั๊บ เออมันจะไปสามแล้วนะล้างตัวชอบ เกิดความไม่ชอบอ่านอะไรเหตุผลอะไรถึงไม่ชอบล้างตัวสองเนี่ย อ่าให้มันไม่ชอบให้มันเฉยๆ ให้มันไม่ทุกข์ไม่สุขนะสำหรับวันนี้ก็ การแสดงธรรมก็หมดสมควรแก่เวลา ต่อไปนี้ก็จะได้ไปหม่ำ <laughs> เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้นะ